ด้วยเหตุนี้นะครับทางบาเรตต้าเนี่ยเขาจึงได้ออกแบบมาให้ส่วนของลำกล้องนั้นสามารถเปิดได้นะฮะก็คือมันสามารถกระดกขึ้นมาได้นะครับ โดยใช้คันโยกตรงนี้นะฮะคันโยกตรงนี้เพียงผลักคันโยกไปด้านหน้านะครับ อย่างนี้นะฮะกระดกลำกล้องขึ้นนะครับ
ไปดูกลุ่มกันครับ ใช้ได้อยู่นะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy วันนี้ก็จะมีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับวันนี้จะเป็นคิวของปืนขนาดเล็กกันบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูตัวปืนกันครับ ตัวนี้นะครับวันนี้ ตัวนี้คือ Beretta 21A นะฮะหรือ ฉายาของเขาก็คือเจ้า Bobcat นะครับเป็นปืนขนาด .22 LR นะฮะ ปืนพกขนาดเล็กจากค่ายบาเรตต้าตัวนี้นะครับ Bobcat นะครับ เริ่มผลิตประมาณปีคศ 1985 นะฮะ 1985 Bobcat นั้นทำออกมาสำหรับกระสุน2ขนาดด้วยกันนะครับก็คือ .25 ACP แล้วก็.22 LR นะฮะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน จะมีให้เลือกทั้งแบบสแตนเลสแล้วก็เป็นแบบเหล็กดำอย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันครับ Beretta 21A Bobcat 22LR ตัวนี้นะครับเฟรมปืนนั้นทำมาจากอลลอยนะฮะส่วนสไลด์และลำกล้องนั้นเป็นโลหะนะฮะ ระบบการทำงานของปืนนั้นเป็นแบบ blowback นะครับ การลั่นไกยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลนะฮะ ตัวปืนนั้นมีความยาวเพียงแค่125 มิลเท่านั้นเองนะฮะ125 มิล หรือประมาณไม่ถึง5นิ้วนะฮะความยาวไม่ถึง5นิ้ว ความยาวของลำกล้องนั้นตัวนี้อยู่ที่2นิ้วครึ่งนะครับ2นิ้วครึ่ง ตัว magazine นะครับ magazine ปลดตรงนี้นะครับ magazine ปุ่มปลดแม็ก ผมเคลียร์กระสุนเรียบร้อยนะครับก่อนทำคลิปนะครับ แมกกาซีนนั้นสามารถบรรจุกระสุน.22 LR ได้ทั้งสิ้น7นัดนะฮะ7นัดแมกกาซีนเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก พูดถึงเจ้าจิ๋วตัวนี้นะครับน้ำหนักตัวของเขาหนักเพียงแค่335มิล335 กรัมนะครับต้องขอโทษที335 กรัมเท่านั้นเองนะฮะ และเนื่องจากมันเป็นระบบการทำงานแบบ blowback นะฮะ เพราะฉะนั้น เขาใช้แรงต้านจากสปริงนะฮะในการหน่วงนะฮะในการหน่วงแทนที่จะใช้ระบบขัดกรของลำกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นสไลด์เนี่ยจึงค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะในการขึ้นลำนะฮะก็จะขึ้นลำค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสปริงแข็งนะครับสปริงแข็ง ด้วยเหตุนี้นะครับทางบาเรตต้าเนี่ยเขาจึงได้ออกแบบมาให้ส่วนของลำกล้องนั้นสามารถเปิดได้นะฮะก็คือมันสามารถกระดกขึ้นมาได้นะครับ โดยใช้คันโยกตรงนี้นะฮะคันโยกตรงนี้เพียงผลักคันโยกไปด้านหน้านะครับ อย่างนี้นะฮะกระดกลำกล้องขึ้นนะครับ เราสามารถบรรจุกระสุนนัดแรกนะฮะลงไปในลำกล้องตรงนี้ได้เลยนะฮะหลังจากนั้น เราก็สามารถยิงแบบ double ไปก่อนนะฮะในนัดแรกเราสามารถยิง double ไปเลยนะฮะหลังจากเรายิง double ในนัดแรกแล้วนะฮะลำกล้อง สไลด์นะฮะก็จะทำการถีบตัวกลับมาแล้วดันปลอกเก่าออกแล้วก็บรรจุกระสุนใหม่เข้าไปนะฮะ ซึ่งเมื่อจังหวะที่สไลด์ ถีบตัวเนี่ยเขาก็จะทำการผลักให้นก ถอยหลังง้างออกไปในตำแหน่งพร้อมยิงอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนัดที่2ที่เพื่อนๆยิงนั้นก็จะกลายเป็น ซิงเกิลไปจนกระทั่งหมดแม็กเลยนะฮะระบบการทำงานมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ไปจนหมดแม็กนะครับ ดูรอบๆตัวปืนกันนะครับ สวยงามนะฮะสวยงามเล็กกระทัดรัดนะครับ พูดถึงศูนย์นะฮะศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ตายนะฮะไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับ แล้วก็มี safe นะฮะคัน safe ก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะอยู่ฝั่งมีฝั่งเดียวนะครับอยู่ในตำแหน่งฝั่งซ้ายของตัวปืนนะครับสามารถ safe ได้ทุกจังหวะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งพร้อมยิง half cock หรือตำแหน่งชิดโครงแบบนี้นะฮะก็ safe ได้ทุกตำแหน่งนะครับ safe ได้ทุกตำแหน่ง นะฮะ safe ได้ทุกตำแหน่ง เมื่อเทียบกับฝ่ามือนะเพื่อนๆดูนะ มิดเลย เห็นไหมฮะมิดเลยมันเล็กนะฮะมันเล็กมาก เหมาะสำหรับเป็นปืนสำรองหรือ สุภาพสตรีก็เหมาะนะฮะสำหรับการพกซ่อนใส่ในกระเป๋าถืออะไรประมาณนี้นะครับ เล็กมากนะฮะก็อย่างที่บอก การขึ้นลำมันอาจจะลำบากนะฮะสำหรับสุภาพสตรีขนาดผมดึงผมยังว่ามันแข็งเลยแหละ เขาจึงออกแบบลำกล้องมาให้สำหรับบรรจุกระสุนนัดแรกตรงนี้นะฮะก็จะทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดึงสไลด์ในการขึ้นลำนะฮะ ก็สามารถยิงอย่างที่อธิบายไปได้เลยนะครับ ก็โอเค ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องยิงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดลอง test เจ้า Beretta Bobcat 21A ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืนกันนะครับ ว่าปืนขนาดลำกล้องสั้นๆปืนเล็กๆอย่างนี้ feeling และกลุ่มมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ นี่นะครับกระสุนที่ใช้คือ CCI Standard นะครับ 22LR โอเค ปืนเคลียร์นะครับ ไปดูกลุ่มกันครับ ใช้ได้อยู่นะมองเห็น นี่นะครับ ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับปืนเล็กๆแบบนี้นะฮะ เข้า X ไป2 10 1นะฮะแล้วก็อยู่ที่9อีก2นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ Beretta Bobcat 21A นะครับ ระยะ 10 เมตรครับ ครับก็สำหรับ Beretta Bobcat 21A นะครับผมก็ได้ทำการ test ให้เพื่อนๆได้ดู feeling และ กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับปืนเล็กๆลำกล้องสั้นๆแบบนี้นะครับให้ความแม่นยำดีเลยนะครับดีเลย ก็ ถือว่าเป็นปืนที่น่ามีอีกหนึ่งกระบอกนะฮะเนื่องด้วยมันเล็กพกง่ายนะครับพกง่าย ก็อาจจะเสียนิดนึงตรงที่ขึ้นลำยากหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเราเปิดลำกล้องได้นะฮะกระดกลำกล้องได้อย่างที่อธิบายไปในต้นคลิปนะครับ ก็สำหรับ Beretta Bobcat 21A วันนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีปืนกระบอกใหม่เข้ามาจะได้ไม่พลาดชมกันสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ